สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวไปไทยลาวเราเดินทางมาเที่ยวกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แล้วคืนนี้เราก็จะพักกันที่ At 9 Time Lake Camp นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักค่ะ
เด็กๆมาถึงก็วิ่งจะไปดูน้ำเลยนะคะ พายเรือคายักได้นะคะ ตอนนี้น้ำลงนะคะ อันนี้เป็นจุดลานกางเต็นท์ด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงน้ำแห้งนะคะ ถ้าเขื่อนปล่อยน้ำมาแถวนี้ก็จะ ท่วมหมด ตอนนี้ไม่มีน้ำนะคะ ลงไปเดินเล่นได้
กลัว
ไม่กลัวลูก โอ้
ไอ้ไม้มันดังเยอะ
อันนี้วิวแม่น้ำน่านนะคะ มาเที่ยวนี้เห็นน้ำลดลงเยอะเนาะ ก็เลยเดินเล่นตามโขดหินถ่ายรูป เพราะมาปีที่แล้วเนาะเดินไม่ได้เลย เดินลงมาเห็นเกาะว่า มีเกาะมีหินแหละกำลังจะเดินลงมาถ่ายรูปเดินมาถึงน้ำเขาเปิดประตูน้ำมากลายเป็นว่าน้ำท่วมก็ต้องหนีขึ้นไปเนาะปีที่แล้วแต่ปีนี้มาแห้งเป็นเกาะเลยนะคะ ก็เลยเดินเที่ยวถ่ายรูปได้สบายๆหน่อยเนาะ เวลาใครมาเที่ยวก็ต้องดูนะคะ เวลามันแห้งก็จะเป็นแอ่งเป็นเกาะแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้สำรวจให้ดี แต่เวลาน้ำท่วมเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าพื้นที่เป็นพื้นที่แบบนี้ เวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะลื่นง่ายนะคะ เพราะว่ามีตะไคร่หินตะไคร่พวกตะไคร่น้ำมาเยอะนะคะ นี่นะคะ ถ้าน้ำมาเนี่ยเราก็จะไม่รู้ ก็จะเดินลื่นเดินในนี่กันง่าย เราก็ต้องสำรวจก่อนนะคะ ตอนน้ำมาก็จะได้ถ่ายรูปเล่นสวยๆได้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็พายเรือคายักกันเต็มเลยนะคะ เพราะว่าอากาศกำลังดีกำลังได้เลย เพราะถ้าเย็นกว่านี้ก็คงจะหนาวเนาะจะเล่นไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ปีนี้เราค้าง31นะคะ คืนเขาดาวเลยนะคะ จะข้ามปีใหม่ด้วยกันเลยนะคะ ที่รักน้ำรักเขาอุตรดิตถ์ at night time นะคะ <laughs> รักทุกอย่างเลยที่เป็นธรรมชาติเนี่ยบอกเลย สวัสดีวันปีใหม่ค่ะพศใหม่นะคะ 2565 ค่ะ เมื่อคืนนอนฟังเสียงน้ำไหลคือฟินมากเลยนะคะ อย่างแรงเลย แล้วก็ฟังเสียงพลุเนาะเมื่อคืนแล้วเขาจุดพลุอลังการมากนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นจาก ต้นไผ่ยอดไผ่ทางโน้นนะคะกำลังส่องตาแล้วแหละหน้าก็คือจะสดๆหน่อยนึงนะเพราะตื่นแล้วก็เดินลงมาเลย <laughs> ตื่นแล้วก็เดินลงมาเลยนะตอนเนี้ย คือเราจะอาบน้ำแต่งตัวเลยมันก็จะไม่ทันกลัวจะไม่เห็นนั่นไงไอหมอกอ่ะที่ขึ้นจากตรงนั้นแค่นี้เราลงมาสายเรายังไม่ทันหมอกเลย ก็เลยต้องรีบลงมาหน่อยหน้าตาเอาไว้ก่อนนะคะ เลยไม่ได้สวยเขาเลยปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วไม่ต้องมาย้ำอ่ะแม่รู้อ่ะหนูถอยไป
ก็มา
เพราะตอนนี้น้ำก็คือยังไม่ลดเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าน้ำมันก็ยังไหลตามพุ่มอยู่เพราะเมื่อวานที่เรามาเดินตรงนี้คือแห้งหมดเลยตอนนี้ก็
พาน้องกันไปก่อน
ยังพอมีน้ำไหลพัดอยู่นะคะ
พี่คิวไม่บอกพี่ชายตรงไหนอ่ะ
เพราะว่า ดูฝั่งทางโน้นเพราะทางโน้นมันไม่โดนแสงนะไม่โดนแสงพระอาทิตย์ก็จะเห็นไอน้ำขึ้นอยู่เลยนะคะทางโน้น เหมือนน้ำต้มอ่ะ <laughs> บรรยากาศเหมือนน้ำต้มอ่ะยังเดือดอยู่เลยนุ่นฝั่งโน้นแต่ฝั่ง ทางโน้นที่ไหลลงมาก็คือแสงพระอาทิตย์มาแล้วเนาะไอหมอกก็เลยไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องดูจากด้านล่างนะคะ ตอนนี้เราก็ พักเมื่อคืนนี้ตอนแรกคิดว่าเปิดแอร์ปิดแอร์ได้ไหมเปล่าแอร์ไม่ได้เปิดกลางคืนหนาวมากไม่ได้เย็นธรรมดาหนาวเลยนะ 3-4 ทุ่มเมื่อคืนต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วอ่ะ คืออากาศคือดีมากเลย ขนาด ตอนเราลงมาตอนเช้าอ่ะตอนที่เปิดประตูก็เห็นหมอกแล้วนะแต่เราเดินมาไม่ทันเนาะมัวแต่เข้าห้องน้ำ ปีนี้เราก็จะเดินเที่ยวง่ายๆหน่อยนะเดินลัดเลาะมาเพราะว่าน้ำเขาเอาลงปริมาณที่คนพายเรือพายอะไรเล่นง่ายๆเนาะพวกหินพวกนี้มันไม่ได้แช่น้ำนานมันก็เลยตะไคร่น้ำไม่ได้เกาะไงปีที่แล้วเดินเหยียบไม่ได้เลยนะลื่นเลยนะ พูดถึงว่าแป๊บๆก็ปีนึงแล้วเนาะเรามา At Nine Time ปีที่แล้ว วันที่31นะ30 31แต่ปีนี้เราก็เลยข้ามปีที่นี่เลย ใครที่อยากมาเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะที่นี่ราคาที่พักก็ไม่แพงด้วยนะคะ มีเต็นท์มีบ้านน็อกดาวน์นะคะแล้วก็ใครที่จะมากางเต็นท์เองก็มีลานให้กางนะคะ แต่ว่าก่อนจะเข้าพักก็ จองล่วงหน้าหน่อยเนาะเพราะว่าที่พักก็เต็มทุกวัน ไปดูวิวทางนู้น
ให้เดินไปตาม
วันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ At Nine Time นะคะกำลังจะเดินทางเนาะสระผมอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วตอนนี้หัวก็เริ่มจะฟูๆหน่อยนะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือเนาะเรือคายักค่ะใครจะเล่นน้ำก็มาเอาเรือจุดนี้นะคะ แล้วก็ใบพายเนาะเรือจะอยู่ด้านล่างอันนี้จะเป็น กระดานโต้คลื่นหรือเปล่าหรือ เรือเขาเรียกเรืออะไรบอร์ดเนาะบอร์ดที่เล่นน้ำอ่ะมีเด็กงี่เง่าไม่อยากกลับนะคะ ตอนนี้ อยากอยู่ต่อเราไม่ได้แล้วลูกเราต้องกลับไปทำงานแล้วลูกอยากอยู่ต่อเนาะ ถ้าใครมาอุตรดิตถ์มาแวะ พักที่นี่ได้นะคะ บ้านเป็นหลังก็มีนะคะ จะนอนเต็นท์นอนกระโจมก็มีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวคาเฟ่นะคะ ร้านกาแฟ อันนี้จะเป็นบ้าน มินิมอลเนาะบ้านน็อกดาวน์แล้วก็อันนี้จะเป็นเต็นท์เล็ก ส่วนตรงนู้นจะเป็นเต็นท์ใหญ่นะคะ เต็นท์ใหญ่มีห้องน้ำแยกนะคะ ลานกางเต็นท์ด้านล่างนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เที่ยวไปไทยลาวแล้วก็ จะเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะ At Nine Time นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ถ้าใครจะมาแวะเที่ยวแถวเขื่อนสิริกิติ์มาแวะพักที่นี่ได้นะคะ นี่มีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางนะคะกลับบ้านค่ะ ไว้ทริปหน้าก็จะกลับมาเที่ยวหาใหม่เนาะ